ปรมาจารย์มั่นใจ NFT สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ทุกวันฮะ เวลา 8 โมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ ที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ รวมถึงต้อนรับน้องใหม่หน้าใหม่ทุกคนด้วยนะฮะ ยิ่งคุณเรียนรู้มาก รู้มากกว่าคนอื่น คุณก็ได้เปรียบมากกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นในการลงทุนทุกอย่างด้วยนะครับ ก็วันนี้ฮะมีเรื่องราวนะเกี่ยวกับเรื่องของ NFT เกี่ยวกับวงการคริปโตในช่วงตลาดหมีแบบนี้นะครับ ที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะใจแป้ว หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแย่แล้วนะครับ แต่เรามาฟังอีกมุมนึงของปรมาจารย์หมากรุกคนนี้ดูนะครับ ปรมาจารย์หมากรุกชาวรัสเซียครับ เผยความคิดของเขาเกี่ยวกับตลาดหมีในช่วงนี้นะครับ ก็คุณแกรี่คาสพาลอฟนะครับ ปรมาจารย์หมากรุกชาวรัสเซียครับ แล้วก็ประธานมูลนิธิมนุษยชนได้บอกกับ Cointelegraph นะฮะระหว่าง Consensus 2022 ว่าแล้วไง <laughs> คำเดียวเลยนะ แล้วไงนะฮะเกี่ยวกับความคิดของเขานะฮะเรื่องตลาดหมีนะครับ โดยคุณแกรี่นะฮะกล่าวเพิ่มเติมว่าเขาคิดว่า 99% ของเหรียญทั้งหมดนั้นนะฮะไร้สาระครับ แต่เขาแสดงออกมาว่าทั้ง Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนี่ยถูกรวมเข้ากับตลาดการเงินแบบดั้งเดิมแล้ว เนื่องจากความผันผวนของราคาเมื่อเร็วๆนี้ครับ เขาอธิบายว่าพวกเขาเนี่ยจะสูญเสียมากขึ้นเล็กน้อย แต่พวกเขายังจะได้รับมากขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ถูกรวมเข้ากับระบบการเงินแล้ว นี่คือสิ่งที่ประวัติศาสตร์ทั้งหมดของตลาดหุ้นเป็น มันเกี่ยวกับคนที่ทำเงินได้มากมายแล้วเสียเงินจำนวนมาก แต่ตอนนี้ตลาดการเงินได้รวม บิตคอยน์และอีเทอร์และสกุลเงินอื่นๆที่เกี่ยวข้องไว้ในระบบแล้ว แม้จะไม่รู้ตัวก็ตาม ผมว่าเป็นมุมมองที่ดีนะฮะ คุณแกรี่ยังคงมั่นใจว่าตลาดสำหรับNFT ฮะจะกลับมาอีกครั้งครับ เมื่อโลกกลายเป็นดิจิทัลมากขึ้นครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ยตลาดสำหรับ NFT นะฮะได้ชะลอตัวลงอย่างแน่นอนนะ จากจุดสูงสุดรายงานอุตสาหกรรมล่าสุดจาก DappRadar นะครับ แสดงให้เห็นว่าปริมาณการขาย NFT เนี่ยอยู่ที่ 3.7 พันล้านดอลลาร์ครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ แม้ว่าปริมาณจะลดลง 20% จากเดือนเมษายนนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า NFT มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าใหม่มากอ่ะมันใหม่จริง ถึงแม้เราจะเห็นคนดังมากมายฮะตบเท้ากันเข้ามา แล้วก็มาซื้อ NFT ที่ราคาสูงๆนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนโปรไฟล์ต่างๆให้เป็นรูป NFT นะครับ แต่ผมเชื่อว่า ในส่วนลึกหลายๆคน ไม่เข้าใจมันจริงๆบางคนซื้อเพราะแวดวงรอบข้างซื้อกันเพื่อนซื้อ เฮ้ยอวดกันในเรื่องของเงินเรื่องความรวย มึงซื้อกูซื้อได้เพราะเรามีตังอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่พอเริ่มมี ภาวะที่มันราคาตกนะฮะคนดังหลายคนก็ เอารูปโปรไฟล์นั้นออกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปตัวเองปกติเหมือนเดิมมันไม่แปลกครับเพราะต้องบอกเลยครับว่าในโลกนี้ผู้คนยังขาดความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ Cryptocurrency แล้วก็ NFT เนี่ยมากนะฮะมากๆเลยแม้แต่คนที่ถือครองอยู่แล้วตอนนี้ก็ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ NFT เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะที่ มันจะมีมูลค่ามากๆเลยนะฮะอย่างแน่นอนด้วยในยุคที่โลกนี้เข้าสู่ดิจิทัลเข้าสู่ Metaverse มากขึ้นหรือว่าทุกคนเนี่ยเข้าสู่ Metaverse วันนั้นแหละฮะนั่นคือยุคทองของ NFT แล้วก็ Cryptocurrency อย่างแน่นอนซึ่ง ผมเชื่อมั่นอย่างแน่นอนครับว่าโลกเรากำลังค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆฮะไปสู่ยุคของ Metaverse นะครับทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอฮะไม่มีอะไรหรอกครับที่มันจะหยุดอยู่กับที่ไปตลอดนะครับเราจะได้เห็นภาพนั้นอย่างแน่นอนเราจะได้เห็นยุคนั้นอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ถนอมร่างกายถนอมสุขภาพเอาไว้ถนอมชีวิตเอาไว้เพื่อรอดูวันนั้นกันนะครับผมโอเคหวังว่า คลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะแล้วก็ได้เพิ่มเติมเสริมความรู้ให้กับหลายๆคนด้วยนะครับยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะให้เพื่อนๆได้ดูไปด้วยกันนะครับผมคุณสามารถ support ช่องนี้ได้เลยนะอย่างเป็นทางการนะฮะด้วยการกด join นะฮะเป็น member ของกลุ่มนี้ของช่องนี้เป็น member ของช่องนี้อย่างเป็นทางการนะฮะเปย์แบบรายเดือนเลยนะครับเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan นะฮะคุณเลือกได้เลยฮะกดปุ่มจอยเท่านั้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะ เติมค่าชานมไข่มุกให้ผมแบบง่ายๆนะให้ผมแบบเอาตังไปดื่มชานมนะฮะเติมพลังนะครับโอนเป็นเงินบาทก็ได้สะดวกนะฮะโอนมาเลยทาง True Money Wallet แล้วก็ KBank นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะโอนมาเป็น USDT หรือว่า BUSD นะเผื่อหลายคนมีเศษอยู่แล้วไงในกระเป๋าใน wallet ของคุณนะฮะโอนมาได้เช่นกันครับเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้จะมี wallet address อยู่ copy แล้วก็เอาไปโอนได้เลยนะครับผมคุณสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์จากช่อง zacknowbody ได้ครับเพียงให้คุณกด Subscribe กดกระดิ่ง 1 ครั้งเท่านั้นใครเคยกดแล้วไม่ต้องกดซ้ำใครไม่เคยกดกดซะแล้วคุณจะไม่พลาดทุกคอนเทนต์จากช่องนี้นะครับยังไงช่วยกดด้วยนะขอนะฮะกดด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ